มันไม่ค่อยเยอะ เขาเจ็บเขาไม่ใช่คนเดียวนะมาเจ็บลูกพี่ นี่ไม่รู้กี่ครั้งกี่รอบแล้วแต่ละรอบอะ
โอ้โหได้แล้ว
เอาละลูกนี้สวยงาม ว้าว
ว้าวมามามา
โอ้ my god
โอ้
โอ้ my god
นี่นะครับลูกยาง ลูกยาง
โอ้หัวหลุดหัวหลุด หัวหลุด
ในไม่เศร้าบ่ฮอดแล้วมันจึง มา นี่ค่ะถ้าคุณเพิ่นเอิ้นคือกันที่ว่าสิหลาย
โอ้ย
เอาใหม่ให้เพิ่นนั่นให้เพิ่นต่อยเอาทั้งผิด เงินหน่อยๆที่เป็นแปด เอาบ่ละใหม่น่ะ
เอาแต่ได้ก็ได้ใส่
นาสินเยอะไหมนาสิน
เยอะครับเยอะ
ใส่หัวกันเด้อ
เยอะให้เด็กน้อยเก็บบ่
เยอะมากครับ
ไอ้หน่วยยังเจ้าเก็บหรือยังฟัง
เจ็บแล้วหน่อยนึงโอ้ย เฮ้ยเกือบถึงหัวดังคนนะ เดี๋ยวใหม่มากป่ะเนี่ย
ผู้ใดซื้อให้เจ้า
มีแปดเสี้ยนเนาะ
พี่แค่เสี้ยนอีก โอ้ เนี่ยคือผลิตภัณฑ์
เอาเบิด
นาสิน
ครับ
งูเขียว
ใช่
อยู่บนหัวเจ้าน่ะล่ะ
บ่เป็นหยัง
ฮะ
ฮะ
งูเขียว
ห่วย
ซ้อมครับเผื่อเจอจริง
ซ้อมจริงๆว่ะ
เส้นหน้าตาใหม่หอดบ่ นี่ก็เหลืองแล้ว นั่นน่ะถุงยางอยู่ข้างใต้นั่นนะครับ แล้วครับ ตอนนี้ได้ไม้เสาแล้ว
ชนีได้ไหมตัวนี้เยอะนะครับตัวนี้เยอะนะฮะ เพราะว่ามันบางทีอาจจะพ้นรัศมีของไม้นะครับ ไม้ชาวบ้านก็เต็มที่ก็ไม่เกิน3.50 เมตรนะครับ แต่นี่นะสินแกก็ขึ้นไปอีกที
ไม้ระยะ39ครับไม้นี้ครับ
39
ครับผมระยะ39เขากำลังฮิตครับตอนนี้เนี่ยครับเขาใช้ไม้ระยะ39ครับต่อยลูกบักยาง
ก็จะมีพนักงานเก็บข้างล่างนะครับ นะฮะ
เขามากันเป็นทีมครับทีมนี้เขาขาดกันไม่ได้ครับ
จริงๆแล้วลูกยางลูกนี้มันบางครั้งบางทีมีเงินก็หาซื้อไม่ได้นะครับ
หาซื้อไม่ได้ครับหาซื้อยากครับผม
ตามป่าตามเขาลำเนาไพรนะครับ ก็อันนี้คือเป็นวิถีชาวบ้านนะครับ การหาอยู่หากินนะครับ เพราะว่าบางครั้งบางทีซื้อในตลาดเยอะเกินไปก็มีแต่สารเคมีนะครับ มีแต่สารพิษ เราก็เลยออกมากินสารพิษข้างนอกบ้างนะครับ
<laughs> ยับนะ
กินแต่ในบ้าน
มันเกิดทั้งปีไหมกุฏิไม่
มัน
ช่วงหน้าร้อน
อ๋อมันจะขึ้นช่วงหน้าร้อนนะครับ ไม่ได้มีทุกปีนะครับ ไม่ได้มีตลอดเวลานะครับ
จากนี้ก็ปริงกริ้ว ช่วงฝนมาก็กริ้ว
อะไรกรีน
อิสกริลอาจารย์
นี่คือกริ้ว
บักผีพวน
อ๋อ
นะฮะ
บักผีพวนเขาเรียกอะกรีน
อันนี้ก็เป็นอยู่ในป่านะก็เป็นป่าชุมชนนะครับไม่ได้ใหญ่มากนะครับ นะฮะเป็นป่าชุมชน
ขนคือไข่หำ แดงแดงเป็นช่วง จะมาหลอกอะไรกูวะ กูก็จำชื่อไม่ได้เลยเยอะ พี่ก็เรียกสับกันกับพี่แล้ว โอ้โห
ส่งมาอาจารย์ โอ้โห
หน่วยไงนะตั้มเมื่อกี้ลงไป
แก่ๆก็เก็บนะ แก่ก็ไม่เว้นนะอาจารย์
แก่ๆอร่อยนะครับ
มันถึงแดดร้อนแห้งนะตั้ม
ใช่อย่างหนึ่งต้องอ่อนๆนะ ถึงชายก็ชอบอ่อนๆนะ กบ
อะไรอ่อนๆพี่
หรือจะหลายอย่างประเภทอื่นเอาเป็นว่าประเภทอื่น
อ๋อครับผมครับ
เผาใหม่เรื่อยๆเผาใหม่เรื่อยๆขยายพันธุ์ ให้แต่มีต้นไม้อยู่ตรงไหนมันก็ไปได้ตลอด
อันนี้ไม่สามารถที่อยู่ได้ด้วยตัวเองใช่ไหมอาจารย์
ไม่ได้ครับมันรับแสงไม่ได้
อ๋ออาศัย
ต้นไม้เยอะๆนี่ก็จะ ช่วยเก็บความชื้นไว้ข้างล่าง
อาศัยต้นไม้
ก็จะอาศัยต้นไม้อื่นในการไต่ขึ้นไปรับแสง
อันนี้เป็นความรู้นะครับ เป็นสาระนะครับ ปกติแกไม่
นะครับอย่าไปเชื่อ
ปกติแกก็ไม่ค่อยมีสาระ
ยับนะ ผมอุตส่าห์ตั้งใจเชื่อนะ แต่คุณทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ นั่นนะตั้มน้อยไง
ไม้แบบประเภทเขาไม้ประเภทกาฝากพวกนี้ ต้องมี
ลูกอย่างนี้กินได้ไหมอาจารย์เขียวๆเหลืองๆอย่างนี้กินได้ไหม
ให้แต่นิ่มนี่คือกินได้เลยนะครับ ถือว่าสุกแล้วนะครับ โอ้คิดร่วงผมบอกว่า
หมดหรือยังนะตั้มตรงไหนเห็นอีก
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วลงมาลงมา
โอ้มา
หมดแล้ว
ไอ้ขึ้นน่ะมันขึ้นแล้วมันสบายนะลูกพี่ มันไม่อยากจะลงเลยนะ
อ่ะ
ดันตูดขึ้นนั่นละ
ลองกินดูนะครับโอ้โห
โอ้ย
ลูกนี้ทำไมไม่อร่อย
เป็นไงรสชาติ
กลืนเม็ดเลยแซ่บ
โอ้ ผมบอกให้สุดยอด
ต้องกลืนใช่ไหม
ครับกลืนครับถึงจะอร่อย
ดู อันนี้ดูมันออกมา
โอ้ยเนี่ยเม็ดอ้วนๆอวบๆอย่างนี้คือว่าความสมบูรณ์ของเนื้อครับความสมบูรณ์ของลูกใหญ่ถ้าสุกจัดๆมันจะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนิดนึง เนี่ยครับ แต่ขอบเปลือกมันจะเป็นยางครับมันจะเป็นยาง เราต้องดันขึ้นอย่างนี้ครับอย่าไม่ให้ยางมันติดปากครับถ้ายางมันติดปากแล้วมันก็จะติดปากครับ
แล้วผมจะขี้ได้ไหมเนี่ย
รับรองครับ ไม่มีค้างครับไม่มีสารตกค้างครับผมรับรองได้ แต่ถ้าไม่ออกจริงๆอย่าลืมไปหาหมอด่วนเลยนะ
นี่ขนาดเก็บแล้วกินเลยนะนี่
อร่อยขนาดนี้ใช่ไหมถ้าไว้ลืมต้นสักวันสองวันบันเทิง
ขออีกลูกขออีกลูก
ลูกนี้ไม่ค่อยสุกครับน่าจะติดเปรี้ยวหน่อยตรงนี้ถ้าเขียวติดเปรี้ยว
กินน้อยๆมันจะเป็นยาระบาย
อันนี้
จะเป็นยาระบาย
กินหลายล่ะ
กินอะไร
แตก
ขี้แตก
พี่แดก
กินหน่อยหวาน
แต่ละลูกรสชาติไม่เหมือนกันนะจ๊ะ
รสชาติจะไม่เหมือนกันครับแต่ละลูก
ฝุ่นจะไม่เท่ากันไหม
ผลไม้ชนิดนี้นะลองสังเกตตัวเองดูถ้ากินปั๊บ
ครับ ครับ
มันจะอมไว้ในปากได้ไม่นานมันจะรีบกลืนเชื่อไหมลองดูสิ
ใช่
เออจริง
ใช่ไหม
มันอมไม่ได้
ใช่
กลืน
มันเกิดอะไรขึ้นเอาลองคิดดูสิเพราะอะไรอ่ะ
ทำไม
ใครไม่เชื่อลองกินดูเอา
มันจะเป็นอย่างนั้นเลยครับ
หาเชื่อมันไม่เชื่อลองหากินดูเอา
มันอร่อยนะแต่ว่ามันจะอมเล่นเหมือนไวน์ไม่ได้เลย
ใช่ อมใช่ไม่ได้ไม่ได้
พอเข้าปากไปปุ๊บแป๊บเดียวต้องรีบกลืนอ่ะ
ใช่ ใช่
มันคืออดไม่ได้
ร่างกายมันจะเปรี้ยวด้วยลองอมๆแล้วคายดูเปรี้ยว
ร่างกายมันสั่ง อันนั้นตัวมิ้นเหรอ
อมๆก็กลืนเลย
อันนี้เป็นเรื่องจริงนะฮะ
จริงครับมันอมปุ๊บ
มันจะอดไม่ได้
มันต้องรีบกลืน
มันอดไม่ได้ที่จะกลืน ลองดูได้ถ้าใครอยากลอง
โอเคครับ3 ลูกแล้ว
ผมจะขอลองหน่อย
งั้นเอา
ผมขอลองหน่อยนะครับเขาว่าอมแล้วจะรีบกลืนครับ ผมจะลองอมดูครับมันจะรีบกลืนไหม
มันร่างกายมันจะสั่งอัตโนมัติ
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับถ้าอมแล้วจะต้องรีบกลืนเลยครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆรสชาติ หากินไม่ได้ครับ ในกรุงเทพผมบอกให้เลยไม่มีต้นรับประกัน 10,000% 10,000% ไปต่อครับเราสิบ่พ่อครับนี่ครับผม นี่ครับ ผู้ใดบ่มาสิเสียใจครับ บรรยากาศจากสี่หาบ่ได้ครับในป่า ครับไปแล้วบ๊ายบาย ไม่ได้ครับ ติดครับจะเงาะติดครับ ต้องรอดนะครับโอ้โหทุลักทุเลมากครับ มันช่างทรมานจริงครับโอ้โหกว่าจะได้กินแต่ละลูกครับผมตามมาครับตามมาโอ้โห ตัวนู้นเฮ้ย โอ้ลูกมัน อะไรเนาะ ลูกใหญ่ ไอ้นี่ย่างมาหาแต่ไก่เลย โอ้ตาย เก็บได้ครับเก็บได้ข้างทาง อะไร
เต็มเลย
ไหนเต็ม
ลูกต่ำๆไปเก็บไปหมดแล้วเห็นร่องรอย
อะไร โอ้ยก็เต็มที่มันห้องอยู่ไกลห้องนี้ อู้ลูกใหญ่พี่อาจารย์
เออนั่นแหละขึ้นปีนไปนั่นน่ะ
ต้นเดียวนะมีลูกเดียวนะ
โอ้ยนั่นน่ะนั่นกันไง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  โอ้ข้างในร่มรื่นมาก
ไม่รู้จะเจอแดดตรงไหนเนาะ ไปแล้วครับ ไม่รู้จะขึ้นได้หรือไม่ได้ครับโอ้โห มันรู้สึกว่า จะลำบากมากครับต้นนี้ โอ้โหครับ จะไปได้ไหมนี่
แหงดึงแหงลง
แหงดึงแหงลง
ไม่ได้ครับมันต้องได้
กินตัวเบาๆนะนี่
มันต้องได้ครับ มาครับ โอ้
เออเออเออ
เสียงน่ากลัวมากครับ เสียงกิ่งหักครับ เครือหัก น้ำหนักผมก็ไม่ใช่น้อยๆครับตอนนี้ มันก็เริ่ม50กว่าแล้ว ไม่ใช่อายุนะครับน้ำหนัก
บ้านเห็นน้ำหนักขึ้นแล้วนะ
<laughs> ตั้งแต่ย้ายบ้านไปอยู่สังขารน้ำหนักขึ้นเอาขึ้นเอาเลย เพราะเขาไม่เคยให้อดครับ โอ้ยหอบครับ โอ้ย หอบหอบหอบ บ่แมนเป็นโรคหืบได้ครับโรคเมื่อย ไม่หอบครับ หอบหืดนี่มันสิเมื่อยตั้งนี่ครับ เอาคือบ่ไม่สาวไม่ข่อยก็ล่ะ เอาไม่สาวนี่ครับไปครับโยนไปแล้ว โอ้โหครับ ลูกใหญ่ครับผมเจอลูกใหญ่อยู่ลูกหนึ่ง มันไม่ใช่จะได้ง่ายๆนะครับ กว่าจะได้แต่ละลูกครับผม
อยู่ขวามือนะสินขวามือน่ะลูกใหญ่ๆนะ
โอ้โหดูเขาอยู่ข้างล่างเขายังมองเห็นนะครับ แต่ผมอยู่ข้างบนผมยังไม่เห็นครับผมกำลังหอบ โอ้ย เจอแล้วครับนี่ครับ นี่ใช่ไหม
เออ
โอเคครับ ลูกนี้ผมให้บอสกินเลยครับรับประกันได้ครับ ถ้าไม่หวานยินดีคืนเงินครับลูกละ100หลับอุ้ยหลับช่างแม่นจริงๆโอ้โห หมดอนาคตเลยครับคนรับ สงสัยต้องเปลี่ยนคนรับมาใหม่แล้ว ไหนลูกไหนอีกอาจารย์เอาไม้สอยมาให้ผมหน่อยดิล่ะ ไหนนะตั้มเอาไม้สอยอยู่ไหน
ใช่ต่างของที่เรา ไปข้างล่างก็มีอันนึง
เดินดีๆนะครับผม ถ้าไม่มีไกด์นำทางครับอย่ามาเด็ดขาดครับป่านี้ รับรองครับหลงป่าแน่ เป็นอาหารเสือแน่ๆ โอ้โห แต่ละลูก โคตรยากเลย อู้หน่วยไงบกหน้า
อ่ะผลงานรวมของเราวันนี้นะครับโค่นป่า เยอะ ของทีมแปดเซียนนะ ทั้งใช้ชะนีปีนแล้วก็ใช้ไม้สาว ก็
ยับ
มีส่วนที่กินได้เลยแล้วก็ส่วนที่ต้องพรุ่งนี้นะครับ เราจะไปแวะบ้านร้านกบอัศวินก่อนก็หมดครึ่งหนึ่ง <laughs> แล้วจะเหลือถึงสั่งทองฟิชชิ่งไหมนี่
อุ้ยอันนี้ก็ได้หลายกิโลอยู่นะครับอาจารย์
เยอะอยู่ฮะนี่โอ้โห กินเยอะก็ไม่ดีครับวิตามินซีเยอะ
วิตามินซีสูงใช่ไหม
สูงมากครับ
นะฮะผลงาน
ช่วย
ลูกยางรวมวันนี้นะครับ ผลงานลูกยางรวมวันนี้นะครับ
วิตามินซี
ของอาจารย์ตรีนะครับ
ป้องกันหวัดนะฮะ
ผลงานอาจารย์ตรีนะครับ
ลูกยางรวม
ของคุณยายเมื่อกี้ให้ตังค์เฉยๆครับแต่ว่าไม่ได้เอาเลยไม่ได้ของแกเลยครับแกเทให้
<laughs>
ไม่ได้ของแกเลยแกเทให้ เก็บเองคงได้เยอะขนาดนี้ครับ สู้ภูมิปัญญาชาวบ้านไว้นะชาวบ้านเขาเก่งครับเขาเก็บกัน
ดูนะครับ
เราโดเรมอนผม โอ้ย เต็มเลย
เดี๋ยวเลยแหละ
ใครประพฤติ นี่เตรียมอุปกรณ์ อ้าวลิงลงมาแล้วนะครับ
เอายกผลงาน
โอ้โหนะครับ
ลูกยางรวมเลยดิโอ้โห
น้ำหนักชั่งเช้านี้
สุดยอด
ปรบมือให้อุรังอุตัง ไปเดินทางออกจากป่าครับต้องใช้เวลาอีกหลายชั่วโมงนะครับพบกันที่ชายป่าครับ
ครับ ครับสวัสดีโอ้ตัวนั้นดกด้วย โอ้โหต้องรอดครับ
30 นาทีแล้ว
ไม่รู้ว่าเราจะกลับรอยเก่าได้หรือเปล่าครับผมเพราะว่ารอยเราหาไม่
กินไป โอ้นารินมันลึกไปเรื่อยเลยเนี่ยมันจะออกขวานี่มันจะออกทางใหม่นี่ ผมเข้าทางใหม่แล้ว ทางใหม่ทีนี้กว่าจะเดินไปหารถได้อีก4 วันเลย นั่นน่ะลูกหนึ่ง
ซอยนี้มันจะเอาไปไหน
มันออกปูนฟังตรงขาม
เออมันจะออกขวาขวาขวาไปเลยนู่นนู่นนู่น
แมน ให้ไปเห็นแล้วป้าต้องเรียกไป
กดลังหันกดลังหัน
ลูกไอ
วันนี้เราหลงแล้วนะ เวลาหลงป่านะครับเวลาหลงป่า ไปอย่างนี้ครับ ไปทางนี้ครับ
<laughs> เย้ เย้เขาทำยังไงนะเมื่อกี้ เขาเลยไม่ได้ดูเลย
ไปทางนี้
เขาให้มาทางนี้จริงๆ
เอากุญแจรถมา ทางมันขวดนะทางนี้เชื่อธนา
ไป ถูกของเขาละเขาบอยทางนี้ก็ทางนี้
มันสิไปออกทางแดงทางแดงทางขว
ไป ไปวะก็ว่าทางพี่ละถือแล้ว
ทางผุน
บ่ถือไปนี่ละถือแล้วไปหน้าอาจารย์นี่
มาสิไปแล้วนะ
พี่ดิน เพิ่นยางปลาเพิ่นยางจังซี่แหละยางปลา
ไม่เฮาทำไมเงาวะ ไปก่อน
เวลาหลงป่าก็ต้องทำยังไงนะ
<laughs>
เดี๋ยวผมลงก่อน ปกติแป๊บ
ผู้มันยางก่อนมันยางอย่างสิแล้วไม่ได้เปรียบ
ไปทางนั้นเลย
เปิดไปหอดเพื่อกัน ไปจับถือเครืออีเครื่องนะหูจะเครืออีเครื่องมาจันเพิ่นจับเพิ่นกระดึงจังสิล่ะ ผู้ยางก่อนมันบ่ผู้ยางหลังคนมาเพิ่นก็ปล่อยมันแหว คอขาดเบิดนี่เป็นไรว่าเป็นเสือเก้า ออกไปหอดปลาเพิ่นไปบอกหมู่เพิ่นว่า ถึกเสือเก้าเพิ่นน้องทุกคนต้องระวังนะครับ พอมันรอดยากครับถ้ำนี้ เนี่ยครับใครผ่านถ้ำนี้แสดงว่าเห็นทางออกแล้ว อีกไม่นาน ถ้าใครไม่ผ่านทางนี้แสดงว่าลืม นะครับ วันนี้ครับเราไปเที่ยวสวนป่ามาวันนี้ครับ นี่ครับไม่เจ็บลูกนี้ครับลูกบักยางนะครับ เรากำลังออกจากป่ามาครับเมื่อกี้หอบกันทุกคนครับ
ไหน
ตอนนี้
ผลงานที่ได้เยอะไหมนะสิน
ครับสมงานวันนี้ได้ถุงหนึ่งครับ
โอ้
เนี่ยครับถุงหิ้วนี่ครับ
ผลงาน
เต็มๆครับประมาณ10 โลครับนะตั้มว่า
ประมาณ10 โลบาทเท่าไหร่ครับ
ครับมีแต่ลูกสวยๆครับผมนี่ครับ สวยมาก
ก็
รสชาติก็อย่างว่าแหละครับ ที่รู้ๆนี่ครับลูกนี้ครับลูกละ100ก็สมควรซื้อครับถ้าเป็นผมผมซื้อแน่ครับเพราะมันเหนื่อยจริงๆกว่าจะได้แต่ละลูก นี่ครับ
ก็ดังนั้นก็เดี๋ยวก็ คลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับผม
ลูกยางนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะพา
แล้วก็ป่านี้
นาสินไปเก็บอะไรก็
เราอย่ามาสีสัวครับป่านี้ครับเพราะว่ามีคนบ้านะครับคนบ้านี่ครับ นะครับเขาให้ระวังคนบ้าครับ เพราะว่าเขาได้ฆ่าคนไปแล้วครับที่ออกคลิปที่ออกในโทรทัศน์นะครับ
อ๋อตรงนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
ครับไม่ใช่ตรงนี้ครับแต่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยถัดนี้ไปนิดหนึ่งครับผมนี่ถนนเส้นนี้แหละครับอยู่ข้างป่านี่แหละแต่เขาจะอยู่กระท่อมหลังนี้ครับนี่กระท่อมหลังเก่านี่ เดี๋ยวจะพาไปดูกระท่อมเขาไปไหมโอ้ไม่ไปครับไม่เป็นไรครับโอ้โหจะพาไปดูกระท่อมของเขาแต่ตอนนี้เขาจับไปแล้วครับจับไปหลายปีแล้ว
ไม่ไปครับ
นี่นะ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปต่อไปคร
ครับงั้นเราก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับผม คลิปับ้านๆของเราโอเคครับสวัสดีครับ
บ
แกก็จะมุดป่าออกมาเลยนะ
โอ้ นี่ครับทางออกอยู่ทางนี้ครับแต่ว่าแกไปทำไมทางนั้น
มีทีมงานหลงป่าคนหนึ่งนะครับ ทีมงานหลงป่า
ถ้าไม่ได้ยินเสียงดีไม่ดีแกตั้งเป้ามาทางนี้ไม่ได้นะ แกก็จะคิดว่าต้องซ้ายอ่ะซ้ายมันก็ไปออกนู่นที่
ใช่ใช่
กอง
กองนู่นล่ะตรงฝั่งสระแล้วแกไปถึงสระแล้วนั่นนี่
ตรงสระ
ผมว่าแกไปออกฝั่งสระเลย
เป็นไงล่ะสมน้ำหน้า
<laughs> ไม่เชื่อใช่ไหมไม่เชื่อสูตรไหนนะอาจารย์มาทำให้ดูหน่อยสูตรไหนเมื่อกี้นะไม่สูตรที่ไม่ให้หลงป่า
ผมสอนแล้วเขาทำสูตร
โอ้อาจารย์ผมไม่มีข้อกันทำไม่ได้
มันเหม็นนี่ น้ำลายก็บอกมันแห้งอ่ะไม่มีน้ำลายจริงๆนะเว้ยออกมาเป็นเสลดตีไม่ไปมันพุ่งไปปุ๊บมันยืดปุ๊บมันลบมาขึ้นแย่
เดี๋ยว จะได้ลบขึ้นอีก
ยังเหม็นบ่หายอยู่นี่
เนาะคนทุตนยุค่าคน
แต่ สูตรนี้ มันใช้ได้จริง เพราะว่ามันจะมีมโนในใจอยู่ว่าเฮ้ยมันน่าจะทางนี้พอเราตีปุ๊บเราจะเน้นเอียงเนี่ยมันไม่จะไปทางนี้ คือจริงๆกูจะไปทางนี้นี่แหละแต่กูก็ตีเพื่อให้มันไป
เออ
ไปด้วยกัน
และตีเลอะมือทำไมครับ
ก็เชื่อสูตรโบราณเนาะ
ยับ
พ่อแม่ผู้ปกครองพาทำ
อู้ตายแล้วพี่ดินก่อยท้ายๆ ตรงนี้
น้ำหนักลด
ตำรวจครับ แกอยากลองว่าปลานี้ใหญ่ขนาดไหนครับ แกเป็นเด็กวัดครับ เด็กวัดครับ วัดป่าครับ ไม่ใช่วัดสนาม
มาแล้วนะครับ คนหลงป่านะครับ มาแล้วนะครับ นู่นฮะ
จะรอกันจะครึ่งชั่วโมงครับ
ไม่ได้นะครับ ประมาณกิโลเมตรหนึ่งครับ
อ๋อ แกไปดูเขาหว่านแหนั่นในสระน่ะ ยังไงน่ะ เขาหว่านปลาอยู่ในสระอยู่นะ <laughs> เห็นชัดด้วยนะ <laughs> หยับนะ อนุวัน
นู่น
ดูความไกลนะครับ มาประมาณ
ดูความไกลนะ
เกือบครึ่งกิโลแล้วครับ นี่ครับ เดินลงมาครับ เดินมา
พาเดินดีๆ ก็ไม่มา โอ้ย มนุษย์แปลก มั่นใจเลยนะ
<laughs> เออ ไม่ฟังใครด้วยนะ
ใครไปช่างผมจะไปทางนี้
เอากุญแจรถมากีตาร์
รู้อีกนะ เอากุญแจรถมาเขากลัวเราหนี
Hello. Where you come from? What is? ก่อนจะเข้าคุกนะครับ ไม่ใช่คุกครับ สถานบำบัด นี่ครับ ตอนนี้เขากลายร่างเป็นมนุษย์อ้วนนะฮะ
ก็ไปกินข้าวแดงมา
<laughs> อภัย ดื้อดื้อ ไปเปิดทำไมของเขาอีก
ไม่ไหวแล้วเหนื่อย
ทนไม่ได้ บ่เว้าบ่จากับไผ พวกเราละคูณหารหมื่นตึบ คู่ฐานแล้วมีแต่ฮ้องไห้ บอกว่าให้ออกทางพี้ก็บ่ฟังผู้ใด ย่างไปหาแมวพี่ทาง
หาซอยเลี้ยวซ้ายก็ไม่มีใช่ไหม ออกขวาไปเลย ออกขวาไปเลย ออกขวาไปเลย
มาทางพี้ก็บ่มา
นี่ฮะ คนหลงทางนะครับ มาแล้วนะครับ มาถึงแล้วนะครับ มาถึงจุดนัดหมายแล้วนะครับ นรินทร์นะครับ เหมือนมีอะไรบางอย่างนะครับ ดลใจให้แกเดินไปนะครับ นะฮะ
ไม่ต้องเอากุญแจรถมาก่อน เดี๋ยวพวกนี้มันจังไร
โอเคครับ ทริปนี้นะครับ ปลอดภัยทุกคนทุกท่านนะครับ มารวมตัวครบทั้งห้าท่านนะครับ สวัสดีครับ
มันจะออกมาทำไม